ใช่ไหมแล้วเราไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นรายที่เท่าไหร่นับแต่ในประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
ซึ่งมันมีการอุ้มหายอย่างนี้เยอะมากแล้วก็ใช่ไหมก็คือเหมือนกัน
ครับ ที่ยังไม่ปรากฏนามที่ไม่ปรากฏนามก็เยอะ
ใช่ ใช่ไหมฮะมันมี
สมัยถีบลงถังแดงอะไรอย่างนี้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า มันเหมือนกับว่าทำไมมันแรงกว่าครั้งก่อน
ครับ
ผมคิดว่าหนึ่งก็คือว่ามันเป็นอะไรที่คนสั่งสมมาแล้วก็จะรู้สึกว่ามัน เหลืออด ใช่ไหมฮะว่าคล้ายๆกับว่าเอ๊ะมัน มันคล้ายๆกับว่า มันจะไปถึงไหนกันนี่ คือมันก่อให้เกิดความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกคล้ายๆกับว่ามันมีใครสักทีมหนึ่ง ที่มันออกไปไล่ล่าผู้ลี้ภัยในประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ เหมือนกับเป็นอะไรอ่ะผู้เชี่ยวชาญ ด้านการอุ้มคนด้านอะไรต่างๆซึ่งสามารถที่จะทำได้โดยไม่ได้เกรงใจ ประเทศเพื่อนบ้านเลย
ครับ
หรือว่าไม่ได้เกรงใจหลักสิทธิมนุษยชนหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อะไรเลย แล้วก็ทำได้ทำเอา
ทั้งของคนไทยโดยรวมทั้งต่อตัวผู้คนอุ้ม
ครับ
ก็เกินกว่ามนุษย์
ใช่
อืม
ซึ่ง ในเคสของคุณวันเฉลิมเนี่ยมันยิ่งหนักเข้าไปอีกตรงที่ว่าหลังจากที่คือในเคสที่ มันเหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนที่เราจะเห็นว่ามันจะมี มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูเป็นเด็กหนุ่มที่แบบเออคนยังหนุ่มอ่ะวัยยังหนุ่มสามเจ็ดสามแปดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ทำงานด้าน เอ็น จี โอ มาก่อนเป็นคนที่ไม่ได้มีบทบาทด้านกองกำลังด้านอะไรต่างๆ
ทั้งจริงๆทั้งเก้ารายในหกปีนี้ไม่มีใครที่ไปเกี่ยวกับกองกำลัง แต่ว่าโดยเฉพาะกรณีของคุณวันเฉลิมเนี่ยพื้นเพแกเนี่ยนะทำงาน เอ็น จี โอ
ใช่
ด้านเอส
อืม
ด้าน แอล จี บี ที
อืม
แล้วก็อยู่ในแวดวง เอ็น จี โอ นี่แหละแล้วก็มาเข้ามาร่วมทำงานกับพรรคการเมืองบางพรรค ในช่วงก่อนรัฐประหารแล้วพอหลังรัฐประหารเนี่ยก็ทนไม่ไหวก็ออกมาวิจารณ์แต่ขอบเขตการวิจารณ์ว่าไปก็ไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างไปจากแบบเราๆนี่แหละ
คือมันจะมีอยู่บ้างตรงที่มีข้อสงสัยว่าเขาเป็น ผู้ทำเพจกูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณใช่ไหม
ครับ
แล้วมันจะเหมือนว่าไอ้เพจเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรลึกๆซึ่งเขาอาจจะได้จากคนในประเทศ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาได้อาจจะได้จากคน วงในของรัฐบาลอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมแล้วก็ อาจจะมีคนส่งมาให้ไม่ใช่วงในวงในราชการ
ครับ
อาจจะมีคนส่งไปให้แต่ว่า ถ้าดูจริงๆเนี่ยเพจเนี่ยก็มีบทบาทมาประมาณ สามสี่ ปีแรกของช่วงรัฐประหาร หลังๆเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ฮะ
ผมก็รู้สึกเขาก็ไม่มีอะไรแล้วนะ การวิจารณ์เขาในตัวเพจตัวเองเขาก็ปกติไม่ได้แบบรุนแรงแบบคล้ายๆว่าเอออะไรแบบ
ส่วนใหญ่วิจารณ์รัฐบาล
อ่าส่วนใหญ่วิจารณ์รัฐบาลเหมือนคนในประเทศอ่ะ
ครับ
ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนในประเทศไม่ได้มีความที่แบบคล้ายๆกับว่า ในฐานะผู้ลี้ภัยแล้วจะมาวิจารณ์รุนแรงอะไรต่างๆล้ำเส้นก็ผมก็ไม่เห็นมีนะใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นแต่ไปถูกแจ้งจับพรบ
ฮะ
คอมเมื่อปีหกหนึ่งใช่ไหมไปถูกแจ้งจับพรบคอมเมื่อปีหกหนึ่ง ซึ่งผมว่าลักษณะอันนี้มันทำให้คนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันจะขยายวงไปถึงไหนกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ มันจะขยายวงไปถึงไหนกันเพราะว่าเอ่อ ในเคสของ เกาะลายก่อนหน้านี้ที่ที่เกิดขึ้นในลาวเนี่ยมันเหมือนกับว่าเออ ทีมเหล่านั้นเนี่ยเหมือนกับเขาเอ่อถูกมองว่าไปทำ YouTube ไปอะไรแบบพูดจาแบบอะไรแบบนี้คือ เหมือนกับไม่ได้บอกว่าเขา ไอ้นั่นนะ
เราไม่ได้บอกว่าผิดอยู่แล้ว
ไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่หมายถึงว่าลักษณะของเขาก็แบบว่า
ก็อาจจะแรงบ้าง
อาจจะอาจจะแรงบ้าง
ท้าทายบ้างแหลมคมบ้าง
อ่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นที่เป็นอะไรอ่ะ
คือเขาไม่ได้ติดอาวุธแน่ๆ
ไม่ได้ติดอาวุธ
อ่ามาก
ทำไม่ได้
มีบางรายถูกกล่าวหาว่าฝักใฝ่สหพันธรัฐอะไรอย่างนี้อ่า
แต่จริงๆแล้วก็คือพวกนี้เขาก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรสูงมากใช่ไหม
ครับ
ทีนี้พอมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าคนก็รู้สึกเอ๊ะ มันอะไรกัน นะมันมันอะไรกันพอมันมาเกิดกับคุณวันเฉลิมทั้งที่ นี่คุณเลือกตั้งมาปีหนึ่งแล้วนะ ใช่ไหมทั้งที่นี่คุณเลือกตั้งมาปีนึงแล้วนะทำไมถึงแบบอย่างนี้อีกฝั่งก็บอกว่าอ้าวก็เพราะไม่น่ามีอะไรไง แล้วจะมาคิดได้ไงว่าฝ่าย ทางนี้ทำใช่ไหม
ฮะ
คิดได้ไงว่าเป็นเรื่องการเมือง เป็นเรื่อง หนี้สินหรือเปล่า
อืม
ตอนหลังก็มามีกระพือกันอีกหาว่า ไปปลูกกัญชา
ครับ
พวกฝ่ายตรงข้ามหา
ครับ
ผมบอกว่าเดี๋ยวกลับไปดูหน้าคุณวันเฉลิมก่อนนะแกเป็นผู้มีอิทธิพลอะไร
ครับ
แกจะไปแบบไปทับเส้นทับอะไรกับใคร
ฮะ
ถ้ามันมีหนี้สินเนี่ยนะฮะก็คือแบบ หนี้สินนี่เขาก็ไม่อุ้มกันแบบนั้นเพื่อไปฆ่าหรอกใช่ไหมฮะหนี้สินเนี่ยเขาก็จะแบบว่าอาจจะมีการข่มขู่กันบ้างอะไร
ครับ หรือไม่ก็ดักตีหัวกันแบบ ปกติชาวบ้านทั่วไป
เพื่อให้คืนหนี้
ฮะ
เพื่อให้คืนหนี้
แล้วถ้าเป็นเรื่องกัญชาเนี่ยเผลอๆคุณอนุทินโดนอุ้มไปแล้ว
เออ
เพราะคุณอนุทินรณรงค์เรื่องกัญชา
<laughs> คือผมเข้าใจว่ามันมีเนี่ยคนมองว่ามันมีอะไรแบบเนี้ยคือมันมีมันมี ทีมอะไรสักทีมหนึ่ง ที่ทำทำงานทำนองนี้แล้วมันอาศัยช่องโหว่
กฎหมายระหว่างประเทศ
ของเรื่องระหว่างประเทศ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ซึ่งเท่าที่ฟังใช่ไหมก็ดูเหมือนว่า ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวหรือกัมพูชา เขาก็ อาจจะมีความอึดอัดใจสองชั้น
ครับ
ชั้นที่หนึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้รับยอมรับว่ามันมีคุณวันเฉลิมอยู่ในประเทศ
ฮะ
เขาให้ที่พักพิงกับผู้ลี้ภัย
ก็มนุษยธรรมทั่วไป
อ่าแต่ว่า
แล้วก็เปิดไม่ได้บอกไม่ได้
แต่เขาบอกไม่ได้ว่า
ว่ายอมให้ที่ลี้ภัยไม่งั้นจะเป็นศัตรูกับรัฐบาลไทย
ยอมรับอย่างเป็นทางการไม่ได้ว่า เออ ยอมรับไม่ได้อย่างเป็นทางการไม่ได้ทีนี้พอ พอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมา ปุ๊บเนี่ย กัมพูชาก็จะมีความรู้สึกว่า หรือลาวในเคสก่อนนั้นก็จะมีความรู้สึกว่าเขายอมรับไม่ได้ว่าเขาถูก
ฮะ
อะไรอ่ะถูกคล้ายๆกับว่า
ละเมิดอำนาจอธิปไตย
ถูกละเมิดอำนาจว่ามี
มีคนเข้าไปบุกช่วงชิงคนของเขา
เออ คือมันมีสองมุมบางคนมองว่าเขาร่วมมือด้วยหรือเปล่าหรือบางคนมองว่าเขาไม่ได้ร่วมมือแต่อย่างน้อยถ้าเขาไม่ได้ร่วมมือเขาก็รู้สึกว่าเขาเขาก็ยอมรับไม่ได้ว่ามันเป็นทางมันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เปิดเผยว่ามีคุณวันเฉลิมอยู่ในประเทศเขาแต่เขาก็จะรู้สึกว่า โกรธแหละ ใช่ไหมมันเหมือนกับถูกล้วงคองูเห่ามันก็ทำนองนั้นใช่ไหมแต่เขาจะทำอย่างไรเขาจะยอมรับอย่างเปิดเผยก็ไม่ได้นี่มันก็เป็นปัญหา
ครับ ใช่ ครับ
มันก็เป็นปัญหาซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็คือผมคิดว่าทางทางประเทศกัมพูชาก็ ก็มีความลำบากใจแต่แน่นอนว่ามันจะกระทบ มันจะกระทบกับความสัมพันธ์ อยู่
ครับ
หรือว่ามันจะยิ่งทำให้ด้านหนึ่งมุมหนึ่งมันก็เกิดปัญหาว่าสิทธิมนุษยชนเสรีภาพในในแถวเนี้ยในประเทศแถบนี้ก็จะมีปัญหาเพราะว่า
ยัง
ประเทศไทยก็เคยมีที่ส่งผู้ลี้ภัยกัมพูชากลับ
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ไม่ยอมให้เขาลี้ภัยอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่
ครับ ฮะ
เหมือนกับกระอักกระอ่วนอยู่ระหว่างสองประเทศ
ฮะ
สามประเทศ
มองในมุมนี้นะกัมพูชาไม่ได้อะไรจากกรณีการให้ผู้ลี้ภัยที่เขาให้นี่ในแง่หนึ่งก็ต้องถือว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่รองหนังไม่ได้ลองใช่ไหมแล้วก็เอากระดูกมาแขวนคอในแง่นี้ก็ต้องเคารพเขาแล้วเขาก็พิสูจน์มาให้เห็นนะว่าสิบกว่าปีนั้น
ใช่
อย่างน้อยเป็นที่หลบภัยอย่าเรียกว่าเป็นที่ลี้ภัยเลยหลบภัยหนีตาย
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเอาเอา แทบจะแบบมองไม่เห็นไม่รับรู้การมีอยู่อ่าแต่ว่า พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย หนึ่งเขาเองก็จะต้องโดนกดดันจาก ตะวันตก ว่าให้เขาปล่อยให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในบ้านเขาได้ยังไงเพราะนั้น มองมองในแง่นี้ก็เข้าใจกัมพูชามากขึ้น
ก็เข้าใจก็เข้าใจ
อืม
ที่จริงเรื่องลาวก็เข้าใจ เพราะทางการลาวก็เคยมีคน พูดทำนองนี้เหมือนกันว่าเขาจริงๆเขาไม่ได้เต็มใจหรืออะไรแบบนี้ว่าจะให้เกิดการชิงตัวหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมการเอาตัวมาแต่เหมือน
ครับ
เหมือนกับคล้ายๆกับว่า มันเดินทางข้ามไปข้ามมากันง่ายโดยเฉพาะลาวนะฮะ
ฮะ
โดยเฉพาะลาวมันข้ามไปข้ามมากันง่ายแล้วก็มันก็ เขาไม่สามารถที่จะควบคุมเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ทั้งหมดว่าสมมติมันจะมีการช่วยเหลือมีอะไรต่างๆกับคนที่ไปทำปฏิบัติการผิดกฎหมายในประเทศเขาเนี่ย เขาก็เขาก็มีความรู้สึกว่าเออใช่ เขาป้องกันไม่ได้หมด ทีนี้พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันแต่เขาก็พูดไม่ออก
ครับ
มันมันใบ้กิน
หาน้ำมันท่วมปาก
มันใบ้กินน้ำมันท่วมปากแต่ทีนี้ย้อนกลับมาในประเทศไทยผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรอบนี้ก็คือว่าเราจะเห็น กระบวนการของการที่คนเหลืออด เนี่ยคนไทยเหลืออดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นปรากฏการณ์ที่คนเอามากดดันอย่างเยอะมากนะ
ไม่น่าเชื่อ
นะไม่ไม่ว่าจะเป็น
ไม่น่าเชื่อว่าประเด็นแบบนี้ ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ คืบหน้าไปสู่ประเด็นอื่นๆด้วย
คืบหน้าไปสู่ประเด็นอื่นๆด้วย
ฮะ
ซึ่ง ซึ่งคราวนี้เนี่ยมันจะเป็นการมองว่าถามว่าเสร็จแล้วเนี่ย รัฐบาลไทยรัฐไทยเนี่ยจะยอมแบบคล้ายๆกับว่า เอ่อจะเข้าใจเรื่องนี้ไหมว่าคุณกำลังแบบ ต้องดูแลนะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างนี้ จะอ้างว่าไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลไม่ได้สั่งการอะไรก็ตามแต่ รัฐบาลจะต้องดูแลไหมจะต้องจะต้องดูสอดส่องดูไหมว่ามันเกิดอะไรแบบนี้ได้อย่างไร
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็จะควบคุมไหมควบคุมได้ไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า ผมดูนี่ใช่ไหมฮะผมเราก็ไม่เคยเห็นกปอพชออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
ครับ
แล้วเราก็ไม่เคยเห็นว่าเอาอย่างคณาจารย์นิติศาสตร์
ครับ
ของของโดยคณบดีของนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เอง
ฮะแล้วเราก็ไม่เคยเห็นดาราออกมามากขนาดนี้
อย่างคุณ คุณมาริยาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งแบบ
อืม คุณฮิวโก้
พูดกันอย่างชัดๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกระแสสังคมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ อีกฝ่ายหนึ่งพยายามจะบิดเบือน อีกฝ่ายหนึ่งก็คือผมคิดว่าไอ้ความที่อีกฝ่ายหนึ่งดูแบบ โหเลวร้ายไร้น้ำใจอย่างเลวร้ายมากเนี่ยคือประเภทแบบ คนตายหรือคนโดนอุ้มคนหนึ่งเนี่ย แบบ
ไม่แยแสไม่พอยังใส่ร้ายป้ายสีด้วย
คล้ายๆว่า ไม่แยแสเออให้ร้ายป้ายสีอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันยังแบบคล้ายๆว่ามันทำให้คนรู้สึกโกรธแล้วก็คล้ายๆกับว่าแบบ เฮ้ยมันทำกันขนาดนี้เลยเหรอ มันทำกันขนาดนี้เหรอแบบหาว่านี่เป็นเรื่องการเมืองปลุกปั่น ทำเองสร้างกันเรื่องกันเอง
ครับ
แล้วก็ สร้างเรื่องกันจะทำลายล้างรัฐบาลไอ้ไปพวกชังชาติไอ้พวกซอมบี้อะไรเงี้ย
ฮะ เอาละคนให้ร้ายป้ายสีก็เรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าสถานการณ์ที่คนตื่นตัวในประเด็นแบบนี้ประเด็นแหลมคมแบบนี้และประเด็นเซนซิทีฟแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้สังคมไทยไม่ก้าวต่ำไปกว่านี้ไหม
มันเรารับประกันฝ่ายที่ อะไรอ่ะฝ่ายที่เป็น คนที่ใช้อำนาจอย่างนี้หรือว่าคนที่กระทำอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้แต่ผมคิดว่าในแง่นี้เนี่ยสังคมมันจะมีความรู้สึกว่าสังคมจะยอมรับไม่ได้อีกแล้วกับเรื่องของการอุ้มหาย
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือนอกประเทศใช่ไหมฮะคือมันจะเกิดกระแสอย่างนี้แล้วก็ ซึ่งผมคิดว่าเราเราไม่ได้ปฏิปฏิเสธนะว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม มันก็ต้องมันก็ต้องทำให้แบบว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ต้องมีการสอบสวนสืบสวนให้เคลียร์
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณทำอะไรกันได้ง่ายๆ
ครับ
ใครมีอำนาจก็ทำอะไรกันได้ง่ายๆใช่เพราะว่าเราพูดได้ว่ามันมาตั้งแต่ของยุคของคุณสมชาย มันก็มันก็เป็นแบบในประวัติศาสตร์ตอนหนึ่งก็มีคุณสมชายถ้านับไปประวัติศาสตร์มันก็มียุคคุณเตียงสิริขันธ์
ครับ
ใช่ไหมตั้งแต่ยุคสมัยนู้นมันจะมันมีมาตลอด
ฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้งหมดมาตั้งแต่ฮยีสุหลงมาคุณสมชายคุณเตียงสิริขันธ์สี่ขุนพลอีสานทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากว่ามันมีคนเลวกลุ่มหนึ่งไปอุ้ม ในเชิงอาชญากรรมแบบนั้นแต่มันเป็นระบบ
อืม
ในการจัดการกับคนเห็นต่าง
อืม
ระบบที่ได้รับการส่งเสริมจากระบบราชการบ้างหน่วยอะไรวัฒนธรรมในสังคมไทยบ้างแต่ณวันนี้ปรากฏการณ์แบบนี้ที่คนตื่นตัวขึ้นเราก็หวังว่า จะขีดเส้นไม่ให้สังคมไทยยอมให้ต่ำไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะมันคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราด้วย
ใช่ ก็เจ็ดสิบปีผ่านไปประมาณเกือบเจ็ดสิบปีเห็นอาจารย์ไกรศักดิ์แกโพสต์บอก ที่แกเขียนหนังสือบอกแกขอขอโทษแทนตระกูลชุนวัน
แก ขอโทษไฮยีสุหลงที่ตระกูลแกเข้าไปเกี่ยว
อ่า ก็คือแบบกับไฮยีสุหลง เอ่อก็ไม่รู้ว่า แล้วจะ เราไม่ควรจะต้องรออีกหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วจะมีลูกหลานของคนรุ่นนี้ไปขอโทษอีกนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ ก็ขออนุญาตสั้นๆในช่วงนี้นะฮะอ่านเก้ารายในรอบหกปีนะครับที่ถูกอุ้มหายนะฮะ คุณวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์คุณชูชีพชีวสุดหรือลุงสนามหลวงคุณสยามธีรวุฒิสหายข้าวเหนียวมะม่วงกฤษณะทัพไทยสหายยางบัตรสุรชัยแซ่ด่านหรือสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์คุณชัชวาลบุปผาวันหรือสหายผู้ชนะคุณไกรเดชลือเลิศหรือสหายกาสลองวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือโกติคุณอิทธิพลสุขแป้นหรือดีเจซุนโฮครับช่วงหน้าครับเราคุยกันเรื่องโควิดนะฮะว่า ความพยายามในการสร้างวาทกรรมเรื่อง New Normal นั้นแพงไปหรือไม่และทำได้หรือไม่
จากหลักหกประการของคณะราษฎร ผ่านเส้นทางการต่อสู้ของประชาชน สู่ประชาธิปไตย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปดสิบแปด ปีประชาธิปไตย คนไทยเรียนรู้อะไรไปแล้วบ้าง ทบทวน แลกเปลี่ยน เรียนรู้ เพื่อเข้าใจความหมายของคำว่า ประชาธิปไตยไทย ที่ Voice TV เริ่มมิถุนายนนี้
สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
Voice คัดเลือกเสิร์ฟข่าวสำคัญผ่าน ไลน์ แอด ให้คุณรู้เรื่องของไทยในมุมมองต่าง ให้คุณรู้เรื่องใหญ่จากทั่วทุกมุมโลก เพิ่ม Voice เป็นเพื่อนง่ายๆ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือกดเพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์ at voice online เพียงเท่านี้เรื่องราวดีๆที่เราคัดเลือกเพื่อคุณจะส่งถึงมือคุณแชร์ต่อให้เพื่อนคุณอย่างง่ายดาย Voice Online Share this video.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือ Voice ที วี นะครับ ช่องที่จะนำเสนอข่าวสาระความรู้พร้อมกับบทวิเคราะห์จากนักวิชาการในเชิงลึกที่แตกต่างจากที่อื่นๆนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าถ้าเกิดว่าชอบช่วยกดไลค์กันหน่อยถ้ารักก็กดแชร์ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะได้คอยติดตามข่าวสาระดีๆและก็ไม่พลาดข่าวต่างๆเหล่านี้ไปครับ
แปดสิบแปด ปีประชาธิปไตย คนไทยเรียนรู้อะไรไปแล้วบ้าง ทบทวน แลกเปลี่ยน เรียนรู้ เพื่อเข้าใจความหมายของคำว่า ประชาธิปไตยไทย พุธที่ สิบ มิถุนายน ในรายการ Wake Up Thailand พบกับรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุล อดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในหัวข้อ New Normal ประชาธิปไตยไทย ที่ Voice ที วี
เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง และไม่พลาดบทวิเคราะห์มันๆนะครับจากทีมของ Voice ที วี อย่าลืมกดทั้ง Subscribe และกดกระดิ่งใน Channel ของ Voice ที วี นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากพวกเราครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
กลับเข้าสู่รายการใบตองแห้ง Onair ช่วงที่สองนะครับ
ครับ
เราคุยกันเรื่องโควิดซะหน่อยเราก็ห่างหายเรื่องนี้มานาน หลายหลายครั้งไม่ใช่ไม่นานหรอกเพราะว่ามันก็ยังเป็นกระแสหลักอยู่แต่ว่าสถานการณ์ของไทยณวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ย ในประเทศติดเชื้อเนี่ยเป็นศูนย์มาวันที่สิบห้าแล้ว
สิบห้าแล้ว จนกระทั่งแบบสบคเองยังเบื่อตัวเองเลย ใช่ไหม
ก็ถอยละเริ่ม
ถอยละ
เริ่มพูดเท่าที่จำเป็นแล้ว
ตัวเองก็ถอยแล้วแต่ยังมีข่าวว่าจะออกพรยังคงพรกฉุกเฉินอยู่ไม่รู้จะใช้กฎหมายอะไร
ครับ นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ผิดนะ
อะไร เออ แล้วตัวเองก็ถอยแล้วเนี่ยแล้วก็ยังคล้ายๆกับว่าเออ ยัง ไปเที่ยวเอ่อกำชับกำชาประชาชนคือเรากำลังพูดถึงยุทธศาสตร์สองอย่างว่าหนึ่งคุณถอย แล้วคุณจะปลุกให้ประชาชนเนี่ย
จับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตปกติ
จับจ่ายใช้สอย หรือว่าคุณจะยังขู่ให้คนกลัวอยู่
ครับ
ซึ่งผมว่าไอ้นี่ไม่คุ้มเลยนะ
มันยึกยักอะกระปิบกระปอย เอาอะไรสักอย่างก็ไม่เอา
เออ
ทั้งๆที่ตัวเลขมันเป็นศูนย์
มันไม่ใช่เป็นศูนย์นะมันติดลบ มันติดลบคือเศรษฐกิจ
อ่ะใช่
<laughs> มันติดลบหนักมาก
ฮะ
มันติดลบอย่างรุนแรงมากแล้วก็ถึงตอนนี้เนี่ยที่บอกว่ามันจะฟื้นจะฟื้น มันก็ยังไม่เต็มที่ มันไอ้เท่าที่บอกว่าฟื้นมาเนี่ยใช่ไหม คนยังกลัวอยู่เยอะก็มี คนที่ไม่กล้าไปจับจ่ายใช้สอยไม่กล้าไปร้านอาหาร
ครับ
ไม่กล้าไปอะไรอย่างเนี้ย
หนึ่งกลัวมาตรการของรัฐไม่รู้ว่ามันไม่ชัดเจนบางร้านเปิดสามคนได้บางร้านเปิดสี่คนได้บางร้านห้ามนั่งด้วยกันยังมั่วไปหมดหนึ่งความไม่ชัดเจนนะ สองคนกลัวจากผู้บริโภคเอง ก็ยังรู้สึกว่ารัฐบาลก็ยังแถลงขู่ทุกวันอ่ะ ก็ยังมีเชื่อหรือเปล่าไม่รู้ safe safe อยู่บ้านดีกว่า
สื่อมวลชนทั้งหลาย ก็ยังออกอะไรนะสปอตโฆษณาชวนคนอยู่บ้านอยู่เฮ้ย
อืม
มันมันต้องปลดสปอตนี้ได้แล้วป่ะ
มันต้องรีบกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว
มันเอาโยนสปอตโฆษณาพวกนี้ทิ้งได้แล้ว ไอ้ประเภทแบบชวนคนอยู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจบแล้ว มันจบแล้วคือจบโยนทิ้งไปได้แล้วคือถึงเวลาที่คุณต้องแนะนำคนว่าออกมาอย่างไร ระวังตัวนิดหน่อย
ฮะ
คือยังไงอะ
ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากก็พอ
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วผมขอโทษทีเถอะในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ย คุณก็ไปคุณไปหัวหินก่อนก็ปลดเลยใช่ปะ
ในทางปฏิบัติปลดแล้ว ในทางปฏิบัติแล้วชาวบ้าน
ชาวบ้านไปกันหมดแล้ว
รู้ ไปหมดแล้ว
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็ในทางปฏิบัติเนี่ย กระซิบใช่ปะ เข้าร้านสะดวกซื้ออะไรพวกเนี้ย บางจุดเขาก็ไม่จดชื่อกันละ
ไม่จดแล้วฮะถามเป็นพิธี
คือเดี๋ยวถ้าแต่ถ้าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาซวยอีก
ส่วนใหญ่ถามเป็นพิธี ฮะ
เดี๋ยวมาเข้มงวดกันอีกใช่ป่ะ
ใช่
เอ้า คือบางจุดเนี่ย
แต่ ส่วนใหญ่ทำเนี่ยเพราะว่าทำเป็นพิธี
บางแห่งไม่วัดไข้แล้วนะ
อันนี้ผมยังผมยัง เออมีบางแห่งไม่วัดไข้จริง
เออมี
ฮะ
บางแห่งไม่วัดไข้ผมรู้ว่าแถวย่านแถวบ้านผมตรงไหนวัดไข้ตรงไหนไม่วัด
ครับ
ตรงไหนที่ให้จดชื่อผมจะ ซื้อของตรงไหน
ฮะ
ใช่ไหม
เอาเข้าจริงคนไทยเนี่ย คิดเป็นฮะ
อืม
เขารู้ว่ายามจำเป็นเนี่ยเขาระวังจริง แต่ยามไม่จำเป็นนี่ ทุกอย่างมันก็เป็นพิธีได้แค่นั้นแหละฮะ
ทีนี้มันไปติดขัดที่รัฐใช่ไหม รัฐก็ยังใช้อำนาจอยู่ใช่ไหมแล้วอำนาจนี่มันก็มีปัญหาเนี่ยคือแค่แค่กับว่าคุณก็ยังไป เฮ้ยวันก่อนผมอ่านข่าวที่จังหวัดไหนไม่รู้ บอกไปจับเด็กแว้น จะรีบกลับบ้านสี่ทุ่มครึ่ง เอ้า
ครับ
แล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
ก็ยังไม่ ก็ยังยังไม่เข้าเคอร์ฟิวนี่
แต่ไม่ได้ตั้งข้อหานะ
ฮะ
บอกเอาไปกักตัวให้นอนกลางมุ้งแล้วเดี๋ยวให้ผู้ปกครองมารับเอ้ามัน
เอา
มันผิดตรงไหนอ่ะ
อันนี้มั่วแล้วฮะ
มันใช้อำนาจอะไรอ่ะแต่อำนาจพรกฉุกเฉินไง
อันนี้มั่ว ก็มันยังไม่ถึงห้าทุ่มฮะ
ก็มันยังไม่ถึงห้าทุ่มแต่ว่าคุณมา
หรือว่ากักไว้จนเกินห้าทุ่ม
ไม่คือแบบ เหมือนกับว่าเออไม่ควรออกมาขี่รถเล่น พอไม่ควรออกมาขี่รถเล่นบอกว่าขี่รถเล่น
แล้วมันผิดตรงไหน
สี่ทุ่มครึ่งจะรีบกลับบ้าน
ฮะ
เออแล้วมันผิดตรงไหน
เสียงดังรบกวนเหรอ
ไม่รู้อะแล้ว สี่ทุ่มครึ่งก็เลยเอาตัวไว้แล้วก็คือแบบแต่ไม่ได้ตั้งข้อหาไม่ได้จับกุมไม่ได้ทั้งสิ้น อ่าให้กางมุ้งนอนแล้วก็เดี๋ยวให้พ่อแม่ผู้ปกครองมารับตัว
ครับ
เออ ก็ผมก็ตลกดีกับการใช้อำนาจแบบนี้ใช่ไหมทีนี้ผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาคือภาคธุรกิจทั้งหลายเนี่ย ถึงเวลาที่เสียงเสียงจะดังแล้วหรือยัง
ที่ผ่านมาเราคาดหวังไม่ได้จริงๆว่าจะมาเป็นหัวหอกในการเรียกร้องอะไรครั้งที่เป็นเป็นเรื่องทำมาหากินของตัวเองแท้ๆ
เออ เนี่ย ภาคของพวกคราฟเบียร์
อ่า
พวกอะไรเนี่ย เนี่ยเขายั่วกันหมดแล้วนะ
ครับ
คือ เฮ้ยมันอะไรกัน ใช่ไหมคือ พอมันจะเปิดกลับมาก็คือแบบเอ่อเขาก็อาจจะมีการประชาสัมพันธ์บ้างบอกว่าเขาเปิดร้านแล้วนะ
ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ จับ แน่นอนเขาบอกว่ามันไม่ใช่คำว่าเบียร์คำเดียว คำว่ามันมีคำอื่น
ฮะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมีคำอื่นที่มันเข้าข่ายโฆษณา คือผมคิดว่าไอ้ไอ้ไอ้การใช้กฎหมายที่มันรุนแรงเนี่ยมันเหมือนแบบเอ๊ะมันคุณคุณคำนึงถึงความยุติธรรม เนี่ยคือในสังคมเราเนี่ยเราจะบอกว่าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณพยายามจะคุมให้มันมีการโฆษณาเหล้าเบียร์เนี่ย จริงๆถูก แต่ไอ้การแบบว่าการโฆษณาเนี่ยมันต้องหมายถึงว่า อ่าสมมติคุณบอกว่าดาราคนดังมาโพสต์ภาพ ไอ จี แล้วประเภทแบบโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ฮะ
อันนั้นแหละใช่แต่ชาวบ้านที่เขานั่งกินกันแล้วก็ โพสต์ธรรมดาอะไรเงี้ย อันนี้มันไม่ใช่มันไปปรับห้าหมื่นเนี่ยมันเป็นการใช้กฎหมายเกินกว่าเหตุใช่ไหม
อ่าฮะ ฮะ ถ้าอันนี้เขาไม่ได้โฆษณาไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม เออ
อันนี้มันเป็นเรื่องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะ
เออ แล้วเวลาที่ร้านเขาอะไรเขาบอกว่าเขาเปิดแล้วอะไรต่างๆเนี่ยนะใช้คำผิดนิดเดียวโดน
ครับ
ห้าหมื่น
ครับ
อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วมารวมไปถึงเนี่ยผมก็เลยบอกว่า วันก่อนก็คุยกับคุณคุณแขกเฮ้ย ร้านอาหารที่เปิดเนี่ย ถ้าคุณไม่ให้เขาขายเหล้าเบียร์เนี่ย คุณรู้ไหมว่า มันทำรายได้เขาหดหายไปเท่าไหร่เราอาจจะคำนึงถึงแค่ โอ้ไอ้พวกมานั่งกินเหล้าแล้วแบบคลึกครื้นกันเนี่ยแบบเดี๋ยวก็เลยเวลาเคอร์ฟิวเดี๋ยวก็แบบไปเกิดอุบัติเหตุ มันไม่ใช่ไง มันมีประเภทแบบร้านอาหารที่เขาขายไวน์
ครับ
ใช่ไหมที่พวกไอ้พวกร้านอาหารฝรั่งพวกตามโรงแรมพวกอะไรต่างๆที่เขาขายไวน์อะไรต่างๆใช่ไหม
ครับ
ซึ่งมันก็
ก็ไม่มีใครเมาโดยพฤติกรรมโดยโดยวัฒนธรรมมันก็ไม่ได้มีใครเมาแบบละ
แต่ตอนนี้ แต่โดยวัฒนธรรมของมันเนี่ยคือมันกินกินคู่กัน
ครับ
มันกินคู่กันกับอาหาร
แล้วก็จบ
เออ
ไม่มีใครเมาหัวลาน้ำหรอกฮะ
มันกินคู่กันแต่พอพอมันไม่ขายเนี่ย ใช่ไหมพอมันไม่ขายเนี่ยคุณไปสั่งอาหารฝรั่งเศสอาหารอิตาลีแล้วมันไม่มีไวน์เนี่ย
คนเขาไม่กิน
เออ
อยู่บ้านดีกว่า
เออมันหายไปหมดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วประเภทแบบ คนไปนั่งชายหาดห้าม ซึ่ง
อันนี้
ผมไม่รู้นะมันมีข้อห้ามหรือเปล่าว่าตกลง เราจะไม่ให้ขายแอลกอฮอล์ แต่เขาห้ามสูบบุหรี่ใช่
ฮะ
ห้ามสูบบุหรี่นี่มันมีมาก่อนโควิดละมันมีมาก่อนละ
มีอยู่แล้วมีไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับโควิด
แต่ทีนี้คุณจะไปห้ามคนนั่งคือตอนเนี้ยมันทำเหมือนกับว่าเหล้าเบียร์เนี่ยเป็นตัวทำให้ติดโควิด
ครับ
มันไม่ใช่นะ ที่มันติดคือมันดื่มในผับแคบๆผับแคบๆซึ่งอากาศปิด
อืม ครับ
แล้วก็โวยวายเฮฮากันอะไรนั่นเออมันใกล้ชิดกันมันไม่ใช่ตัวเหล้าเบียร์
ใกล้ชิดกันอืม
คือตอนนี้กลายเป็นว่า เหล้าเบียร์เป็นอะไรอ่ะ
คือมันมีแฝงความคิดทางศาสนาปนๆมันบาป แล้วโควิดมันมาความบาป
สุขภาพบาปหนึ่งบาปสองสุขภาพคือยังไงก็ ยังไงถ้าถ้าอาศัยโควิดห้ามขายเหล้าเบียร์ห้ามขายบุหรี่ได้ด้วยเนี่ยยิ่งดีเข้าไปอีก
ที่ ที่คุยกันเนี่ยติดเชื้อเป็นศูนย์มาสิบห้าวันแล้วนะ
ประเด็นคือคุณจะเอาไงกับเศรษฐกิจ
ครับต้องเลิก
เพราะผมคิดว่า
ต้องพยายามเลิกความกลัวทั้งหมดรวมทั้งความกลัวที่มากับคำว่า new normal
แล้วรัฐบาลเองนี่แหละต้องเป็นฝ่ายที่ปลุก
ฮะ
ให้คนไปใช้จ่าย ใช่ไหม
ครับ นะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณอนุทินไปนั่งกินข้าวอ่ะ
ก็แปลว่าคุณอนุทินรู้แล้วว่ามันไม่มีอะไร
ตั้งแต่เดือนพฤษภาใช่ป่ะ
ฮะ
นี่มีคนส่งรูปมาให้ดูอีกแล้ว บอกไปโรงแรมที่ไหนไม่รู้
นายกหรือเปล่า
แถว ท่านรัฐมนตรี ไปโรงแรมที่ไหนไม่รู้แถวเชียงใหม่ ก็ไม่ใส่หน้ากาก
ครับ
อะไรเงี้ย
คุณอนุทินตั้งใจเปล่า
ผมว่าต้องเป็นนายแบบแล้ว พยายามเป็นนายแบบผมไม่ด่าเลยนะผมจะสนับสนุน
คนก็ด่าคุณอนุทินน้อยนะ
ใช่ไง
ว่าไปแล้วอ่ะมีแต่ดราม่าเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆคน
มีดราม่าเลยนะแต่
คนก็รู้
เราก็รู้กันว่ามันถึงเวลาที่แบบคล้ายๆกับว่าเออแต่แน่นอนไอ้ไม่ใส่หน้ากากนี่ก็ไม่ควรแต่ว่าถึงเวลาที่ถ้าคุณไปนั่งกินคุณก็ต้องถอดหน้ากากอยู่แล้ว
ครับ
นะถึงเวลาที่เราควรจะใช่ไหม คลายล็อกแบบนี้ได้แล้วนะ
ครับ
ไอ้ new normal แบบที่รัฐบาลพยายามทำเนี่ยมันมันมันทำให้คนเกรงไปหมด
ครับ
เราเนี่ยยอมรับว่าเราใช้คำว่า new normal เนี่ยเรายอมรับ new normal คือการรักษา การดูแลอะไรบางอย่างเช่นว่าคุณต้องระมัดระวังตัวบางอย่าง
ฮะ
ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ new normal แบบเกรงไปหมดอย่างนี้
ใช่
ซึ่งเศรษฐกิจมันจะมันจะวินาศย่อยยับ
ครับผมยกตัวอย่างนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์เนี่ยติดเชื้อเป็นศูนย์มาสิบเจ็ดวันแล้ว นายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ก็ประกาศลดระดับความเสี่ยงจากโควิดเป็นระดับหนึ่งก็แปลว่าคุณใช้ชีวิตปกติยกเลิกมาตรการ ที่บ้านเราไม่กล้ายกเลิกก็คือ social distancing ไม่ต้องละเลิกไอ้เรื่องรักษาระยะห่างไม่ต้องนิวซีแลนด์บอกกลับมาใช้ชีวิตปกติเลยแต่คงมาตรการระดับหนึ่งไว้ New Normal ของ นิวซีแลนด์ก็คือว่าเตือนประชาชนว่าถ้าเกิดรัฐประกาศว่าเป็นระดับสองอันนั้นคุณต้องเริ่มรักษาระยะห่าง
อืม
อันนั้นคือรูปแบบวิธีใหม่ก็คืออยู่ที่ระดับความเสี่ยงและจำนวนผู้ติดเชื้อแต่ของบ้านเราไม่ใช่ รักษาระยะห่างไว้รักษาระยะห่างนี้แปลว่าค่าใช้จ่ายคูณสองนะ ร้านค้าจากนั่งได้สี่คนเหลือสองคนนะ ทุกอย่างมันคูณสองหมดโรงเรียนต้องเพิ่มห้องเรียนเป็นเท่าตัวนะ
อืม
อันเนี้ยมันไม่ work มันปฏิบัติจริงได้ยากและแพงมาก
คือไอ้แกนบอกว่าระยะหนึ่งระยะสองแล้วปฏิบัติตัวอย่างนั้นอย่างนี้ระยะศูนย์ระยะไอ้อะไรนะมาตรการศูนย์หนึ่งสองอะไรเนี่ย
ครับ
เขามองประชาชนเป็นผู้ใหญ่
อ่า
ของเรานี่ก็คือเราจะมี จิตแพทย์กับหมอเด็กใช่ป่ะ <laughs> เป็นโฆษก
ครับ
คือมองประชาชนเป็นอะไร
ก็เป็นเด็กอนุบาลนะ
<laughs> คือของเราเนี่ยจะมองอย่างนี้คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบบคล้ายๆกับว่าเฮ้ย คุณคุณคุณให้ประชาชนเขาตัดสินใจเองได้แล้วเขารู้กันหมดแล้ว
ครับ
แล้วคุณต้องกระตุ้นด้วยซ้ำไปตอนนี้
ฮะ
มาเป็นนายแบบ ผมเรียกร้องตั้งนานแล้วมาเป็นนายแบบกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ใช่ไหมเอาคุณสมคิด คุณอุตมะคุณสนธิรัตน์ ไปนั่งอะไรนะคุณสุวิทย์
อืม
คุณกอบศักดิ์อะไรเนี่ยไปนั่งกินข้าวด้วยกัน
ครับ
อืม
ทำได้แล้ว
ชูภาพ เออชูภาพไปนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็ให้ตีความทางการเมืองว่าไปนั่งด่าใคร
<laughs> ครับแล้วก็นี่ก็เป็นเสียงเตือนว่า new normal ควรจะต้องปรับได้แล้วนะฮะว่าอะไรคือ new normal ที่เหมาะสมกับคนไทยและเหมาะสมกับผู้ใหญ่ คนที่ทุกคนที่ถือเป็นผู้ใหญ่ทุกคนนะครับวันนี้ใบตองแห้ง Onair ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ